ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวน 41,907 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 4 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 4 ก็ระบาย 4 ลูก 1 2 3 4 หลักพันเป็นเลข 1 ค่ะ ระบาย 1 อัน หลักร้อยเป็นเลข 9 ระบาย 9 อันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลัก 10 เป็นเลข 0 ไม่ต้องระบายนะคะ หลักหน่วยเป็นเลข 7 ระบาย 7 อันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือ 41,907 ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวน 90,035 หลักหมื่นเป็นเลข 9 นะคะ ระบาย 9 อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลักพันเป็นเลข 0 ไม่ต้องระบาย หลักร้อยเป็นเลข 0 ไม่ต้องระบาย หลัก 10 เป็นเลข 3 ค่ะ ระบาย 3 อัน 1 2 3 หลักหน่วยเป็นเลข 5 ระบาย 5 อัน 1 2 3 4 5 ก็จะได้ 90,035 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย หรือตัวหนังสือแสดงจำนวนมีตัวเลขฮินดูอารบิกมาให้ 21,518 ให้เขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ว่า 21,518 ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า 21,518 มีตัวเลขไทยมาให้ 43,420 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ว่า 43,420 ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า 43,420 มีตัวหนังสือมาให้ 60,700 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกก็ได้ว่า 60,700 ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ก็ได้ว่า 60,700 มีตัวหนังสือมาให้ 89,001 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกนะคะ 89,001 เขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ว่า 89,001 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิกแสดงจำนวน 20 10 เท่ากับ เขียน 20 ก่อนเลยนะคะ 10 ถ้าเราเขียน 10 จะมี 0 1 ตัว ก็เอา 0 ไปเติมกับ 20 ก็จะเป็น 200 วิธีการคิดสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้น 20 10 เท่ากับ 200 ต่อไป 20 ร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะ 20 ร้อยถ้าเราเขียน 100 หลักร้อยจะมี0 2ตัวนะคะ หลักร้อยจะมี0 2ตัวมารวมกับ0อีก1ตัวที่มีอยู่แล้วก็จะเป็นมี0 3ตัวก็คือเท่ากับ 2,000 นั่นเองนะคะ ก็คือ 20 ร้อยเท่ากับ 2,000 45 10 เท่ากับ
เขียน 45 10 มี 0 1 ตัว ก็จะได้
450 45 ร้อย ร้อยก็คือมี0 2ตัวนะคะ ก็จะเท่ากับ 4,500 45 พัน พันมี0 3ตัวนะคะ ก็จะได้ 45 พันเท่ากับ 45,000 780 นะคะ จะเท่ากับ 78 10 คือถ้าเอา0ตัวนี้ออก 0 ก็คือเป็น 10 อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ 78 10 แล้วถ้าเป็นร้อยล่ะก็ต้องเอา0ออก2ตัวก็เป็น 7,800 ก็เท่ากับ 78 ร้อย 78,000 ก็จะเท่ากับ 78,000 900 เท่ากับ 90 10 แล้ว 51 ร้อยล่ะคะ ร้อยก็คือเติม0 2ตัว เพราะฉะนั้น 51 ร้อยก็คือ 5,100 แล้ว 63 พันล่ะคะ พันมี0 3ตัว เติม0ลงไปอีก3ตัวก็คือ 63,000